ห่วย ทิชาจ๋า เข้าหน้าหนาวแล้วทิชาต้องใส่เสื้อแขนยาวนะลูกนะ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 หมูอ้วน ทิชาขี้แตก <laughs> ทิชาจ๋า ดูดนิ้วตัวเองอีกแล้ว
อาบุจู
เออ <laughs>
อาบุ
โดนแม่แกล้งเหรอลูก นี่นี่นี่ <laughs> ดูทิชา ชอบจับเท้าตัวเองขึ้นมาอย่างนี้ครับ <laughs>
โอ้โห
ทิชาชอบเป่าปากครับ เนี่ยเห็นไหมจับเท้าตัวเองขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย <laughs>
ต้องดื้อเท่านั้นถึงทำได้
ขี้ดื้อมากเลยครับ4 เดือนครึ่งน้องทิชาตอนนี้4 เดือนครึ่งแล้ว <laughs>
ยัง ยังไม่หยุดอีก ยังอีก ยังอีก
จ๋า
ศูนย์ด้วยหัน
<laughs>
หน้าแดงเลย
เป่าไม่ได้เป่าน้ำลายไม่ได้ก็ศูนย์ <laughs> โกรธตัวเอง ติชา เหนื่อยไหม ลูกสาวผมชอบเป่าปากชอบดูดนิ้วเห็นไหม <laughs> เออ เออ อืม ขับรถเหรอลูก <laughs> มักย่องขนาดนี้เดียวนี้ วันตึงอ่ะ จ๋า จ๋าทิชาจ๋า โอ้น้ำลายเต็มหน้าพ่อเลย <laughs> ไอ้ตาอี นะฮะ ดึกแล้ววันนี้ทิชายังไม่นอนเลย ไม่ง่วงใช่ไหมลูก <laughs> โกรธแล้วเริ่มโกรธแล้วไม่ได้ดังใจโกรธแล้ว
อยากคืนค่ะเอามันคือ
<laughs> อยากลุกละอยากลุกละเออเดี๋ยวพ่อเอาลุก
มันห่อนอันนี้ มันบอกหัวลูกเปียกไปแล้วก็บอกเบิ่งโอ้ย